ค่ะ ทางเสด็จพระราชดำเนินของพระบรมศาสดาผู้สูงสุดเพื่อออกมหาภิเนษกรมณ์ในครั้งนี้เป็นผ้าลายดอกไม้สีทองค่ะ แล้วก็จัดประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะมากมาย แล้วก็สถานที่นี้ได้รับการดูแลให้สะอาดเรียบร้อยโดยคุณหมอเป็นผู้ดูแล เพราะสิ่งเหล่านี้เราก็คงทราบกันดีใช่ไหมคะว่าความสะอาดการใส่ใจในการทำให้เรียบร้อยเหล่านี้เป็นที่ตั้งของการอนุเคราะห์พรหมจรรย์ การเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็ว การศึกษาพระสัทธรรมที่มีจิตสะอาดผ่องใสนั้นย่อมเป็นที่ตั้งของการมีความใส่ใจการศึกษาที่ง่ายต่อการที่จะตรัสรู้ค่ะ ด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายนั้นจึงไม่ใช่แค่มาถวายความนอบน้อมด้วยดอกไม้ของหอมนะคะ คุณหมอยังไม่ได้ฉีดของหอมช่วยยื่นให้คุณหมอฉีดของหอมหน่อยค่ะ ค่ะ ของหอมเหล่านี้ก็ได้อัญเชิญมาเพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัย โดยเฉพาะทางลาดพระบาทที่เสด็จพระราชดำเนินด้วยม้ากัณฐกะพร้อมทั้งนายชนะนี้เป็นความเลื่อมใสโดยยิ่งของพวกเราทุกๆคนที่มาจัดทุกครั้งจะมีความอิ่มเอิบใจโดยยิ่งค่ะ เลื่อมใสในการออกมหาภิเนษกรมณ์อันประเสริฐของพระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐนั้น